เข้ารอบไหมครับ ลุ้นไหมครับ
กูจะรู้ไหมเป็นพระเจ้า เข้ารอบ
ชัวร์
เข้ารอบ
อ่าวงวงวงนี้จะเข้ารอบไหมครับ
มึงคิดว่าจะเข้าไหมนะฮะคิดว่าไม่น่า
เดี๋ยวไปดู
แต่ เรามีกิจกรรมต่างๆมากมายนะแล้วก็
ตื่นเต้นเปล่า
ตึบๆเลยนะ
ตึบ
ตึบ
ที่จับไปสามจับไปห้าคนมารายงานแค่สามเพราะฉะนั้นรอบหน้าผมจับเยอะ บอกจริงๆนะเอาอันนี้พูดจริงๆนะผมไปมาหลายผมไปมาหลายจังหวัดแล้ว
ค่ะ
แต่จังหวัดเนี้ย ถ้าวงที่ขึ้นมาอยู่เนี่ยครับ ไปจังหวัดอื่น
เป็นยังไงคะ
ผมว่าได้ที่หนึ่งครับ
โอ้โห ยอดเยี่ยมทุกวงจริง
แต่ว่าอันนี้คือแบบมันมันก็อย่างอย่างว่าเนาะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าความความสามารถเป็นส่วนหนึ่ง
ค่ะ
แต่การเลือกเพลงนี่ก็สำคัญมาก
ใช่
เพราะว่าแค่เพลงเดียวไงถ้าปกตินี่ถ้าให้สามสี่เพลงเนี่ยโอ้โหกรรมการนี่รับรองครับ ปวดหัวยิ่งกว่านี้อ้าว ทีมแรกที่ได้เข้ารอบครับให้ก้าวออกมาข้างหน้านะครับ และทีมแรกเข้ารอบทีมแรกอันนี้ไม่ได้เรียงตามคะแนนหรือใดๆทั้งสิ้นนะครับ ทีมกกน band
แสดงความยินดีด้วยนะคะ
ทีมที่สองเป็นทีมที่ชื่อไทยๆครับ มหาจำเริญ ตามมาด้วยแฮปปี้ครับผม Iceland of Fear อ่า
อีกทีมสุดเหลือเดียวแล้วค่ะ
อีกทีมเดียวทีมอะไรดีครับ ทีมอะไรดี
ทีมอะไรดีคะ
ทีมอะไรดี
เชียร์ทีมไหนเลยคะ
แบล็คพูครับผม
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ อ่าแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะ
อ่า
โอกาสหน้ามาร่วมสนุกกับเราใหม่นะคะ
เตรียมตัวได้เลยนะครับ
วงแรกเลยเนี่ย
วงแรกเลยอ่ะ
เราเพลงอะไรขึ้นเราเพลงอะไร
เพลงเดิมเลยครับ
วงแรกวงแรก
ผมเนี่ย
มั่นใจแค่ไหนครับเล่นเป็นวงแรก
ไม่ไม่ได้คุยอะไรกันเลยครับ
เราเอาเพลงอะไรเอาเพลงอะไรครับตอนนี้จะเอาเพลงอะไรเพลงเดิมเลยครับ เข้ารอบเออใช่
เอาแรกก่อน
เข้ารอบแล้ววงเนี้ยเออวงกูอะ
แซ่บ
เข้าเข้า
เข้ารอบเลย
ก็ปล่อยฟรีพี่ก็หลับเราไอ้ไบไอ้บ้าไหลเข้าไป
ครับครับ
แล้วไปต้องไปแล้วครับ
ไปไป
ไอ้ได้ หลังจบ ทุกคนห้าคน พอได้ขึ้นไหมเริ่มเริ่มมีทางแล้วนะ เป๋าขึ้นไปด้วย
คุณเต็มที่แค่ไหนครับ
สู้ตายครับผม
สองหมื่นหก
เข้ารอบแล้วรู้สึกไงครับ
เออไม่แพง
ง่วงนอน
ง่วงนอน
ง่วงง่วง
เออนะแต่จริงๆยากเพราะว่ามีช่องหลายช่อง แล้วก็มีรูปแบบนี้ด้วยนะเมื่อกี้ที่เห็นว่าทำแบบนี้ด้วย
โอ้โหพี่เพื่อนคะตอนนี้ลงทางนู้นค่ะ
ครับ
เราไปสถิติของอ้าวไปแล้วค่ะก่อนพูดค่ะมีเก้าร้อยสองคนแล้วค่ะ
เอาใครไม่ก่อนรีบก่อนเลยครับ
ใช่สถิติกันเยอะๆโอ้โหถือว่าเป็นสถิติใหม่แล้วนะคะ ต้องไปก่อน
ถ้าได้ที่หนึ่งจะเอาเงินไปทำอะไรอ่ะ
จังหวัดไหนทำสถิติได้สูงที่สุด
จะได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลย
จะมอบ เงินบริจาค
ที่ทีมนี้เขาบอกว่าไปเจอที่ไหนรู้ป่ะแถวสะพานลอยนะครับนะอ่าเป็นนะครับเล่นคนตาบอด
ไม่ใช่
เฮ้ยชอบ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 เออ
เดี๋ยวไม่ได้
วงขวัญใจพี่นะวงขวัญใจพี่นะ
เขาตกงานนะ
เอาอย่างนี้พี่อยากฟังแล้วอ่ะเอาเลยครับ
เอาเลยดีกว่าค่ะ
เอามาถ้าพร้อมแล้วนะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทีม
กกน band ค่ะ
ครับ
ครับ สวัสดีกันในรอบที่สองแล้วกันนะครับกับพวกเราวงเรา band นะครับ วันนี้ยินดีมากนะครับที่ได้เป็นเกียรติมาร่วมเล่นประกวดเวทีนี้นะครับ เพลงที่เป็นตัวแทนความรักของพวกเรานะครับวันนี้ก็ยังเหมือนรอบแรกนะครับ ยังเหมือนรอบแรกนะครับ กับเพลงไม่ต้องรู้เราคบกันแบบไหนนะครับเพราะว่าคนที่มีความรักที่ ในแบบที่ว่ายังหาคำอธิบายไม่ได้นะครับ
โอเคนะฮะช่วยกันร้องได้ นะครับ
ช่วยกันขยับ
ร้องไม่ได้ก็ตบมือนะฮะโอเคนะครับ เพราะว่าผมก็ร้องคนมันมันอายนะฮะอยู่คนเดียวมันอายครับนะ โอเคไปกันนะ
ใคร อาจจะไม่เข้าใจ ว่าความสัมพันธ์ของเราเป็นเช่นไร และใคร อาจจะเข้าใจ และคุณเป็นคนเข้าใจอย่างที่เห็น คง เพียงเราสองคนท่ามกลางดวงดาวมากมายที่รู้กันในใจ ไม่จำเป็นต้องอยู่ที่ต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ที่ใครบางคนกำหนดว่ารักเป็นเช่นไร ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่อาจหาคำคำไหนมาอธิบาย ไม่ต้องรักหรือคนรักก็สุดหัวใจ เพียงแค่เราเข้าใจ ก็คือคำข้างในในตรงนี้ เรา อาจจะแยกกัน ไม่ได้ด้วยกันทุกวันอยากรู้ใคร อย่างน้อยมีเธอที่เข้าใจ แม้จะไม่มีใครเข้าใจความรักนี้ คงเพียงเราสองคนท่ามกลางดวงดาวมากมายที่รู้กันในใจ มันจะเป็นเรื่องที่ต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ที่ใครบางคนกำหนดว่ารักเป็นเช่นไร ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่อาจหาคำคำไหนมาอธิบาย ไม่ต้องรักหรือคนรักก็สุดหัวใจ เพียงแค่เราเข้าใจก็คือคำข้างในในโลกนี้ ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่อาจหาคำคำไหนมาอธิบาย ไม่ต้องรักหรือคนรักก็สุดหัวใจ เพียงแค่เราเข้าใจ ก็คือคำข้างในในโลกนี้ ขอบคุณนะครับขอบคุณ Toyota Vios We Love ด้วยแล้วกันนะครับที่ให้โอกาสวงกกนมาร่วมประกวดในเวทีนี้นะครับ ขอบคุณ ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาร่วมงานด้วย กันนะครับพรุ่งนี้ขอได้ไปช้อปปิ้งฟรีด้วย ขอบคุณ วัดยางเลนนะครับที่ให้ที่พักพิงแก่นักดนตรีนะครับ ขอบคุณเจ้าอาวาสที่สละโบสถ์ให้เราซ้อมดนตรีด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ
โอ้โห สุดยอดมากค่ะขอเสียงปรบมือให้กับวง กกน band ค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้ยอดเยี่ยมจริงๆเลย เป็นไงบ้างคะ ได้เข้ารอบสุดท้าย
ก็เหนือความคาดหมายนะครับ
อ่า
พวกเรามีเวลาซ้อมกันน้อยนะครับ
ค่ะ
ครับ
โอ้โห ถล่มตัวเองอีกแล้ว
ของตัวเองจริงเลยค่ะ
โอ้ยถ้าเกิดว่าถอดแว่นจะร้องไม่ออกใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับผมอายคนนะครับเอาอะไรมาปิดหน้ากันนิดนึงนิดนึงนะครับ
อ๋อ โอ้โห นี่คือร้องทุ่มสุดตัวเลยลีลาไหลใครย้อยมาเลย
ถูกต้องครับตกมาแล้วตอนนี้นะครับ
อ่าถามนิดนึงว่าร้องจบไปแล้วนะคะ มีความมั่นใจมากน้อยแค่ไหนคะ
ก็เต็มที่ครับเรา เราทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดแล้วนะครับก็
ใช่ค่ะ
คงไม่มีอะไรเสียใจนะครับ
อ่า
โอเคครับ
โอ้โห นี่ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นศิลปินตัวจริงนะคะทำดีที่สุดแล้วนะคะ ต้องขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้วง กกน band ด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เอาค่ะและขอประกาศหน่อยนะคะ ค่ะสำหรับ หนึ่งสามแปดสี่
อืม
ดีกว่ารอบแรก
แชมป์แชมป์ไหม
รู้เลยอ่ะ
แชมป์ไหม
ไม่อะ
แชมป์ไหมครับ
แน่นอนครับ ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ ดูมือแซกดีกว่ารอบนี้เป็นไงบ้างครับ
เหมือนเคยครับมั่วเหมือนเดิมดีกว่าหยุด
นี่มือกองมาแล้ว
ไม่ค่อยได้ยินผม มันไม่ค่อยได้ยินไม่ค่อยได้ยินตัวเองเลยวะ ก็ดูพูดเลยมันสะท้อนมาจากนู้นนะ เลย ดีเลยอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยต้องการอย่างนี้เลยความเร็วรอบแรกอะ แต่ทำไมเอารอบแรกเปลี่ยนล้อได้ไหมเอารอบแรกไว้ข้างหน้ารอบหลังได้ไหม
แม่อย่างน้อยก็ติดหนึ่งในเก้าอยู่แล้ว
ได้ที่เก้า
<laughs>